สวัสดีครับพบกับผมในรายการ พี เอ็น อาร์ หนึ่งเก้าเก้าหก Racing อีกแล้ว วันนี้จะมารีวิวรถที่เป็น signature ของรายการนะครับ ครับผมเป็นรถที่มีชื่อว่าโฟล์กเต่ารุ่น เอ่อเฮอร์บี้นะครับผม ซึ่งเป็นรถที่ไม่ธรรมดาจริงๆคันนี้อยู่ในหนังเรื่อง เฮอร์บี้ รถแข่งมหาสนุก มีหลายเวอร์ชันเลยตั้งแต่เวอร์ชันยุคนู้น เจ็ดสิบ แล้วก็มีตัวรีเมคอีกทีหนึ่งในปี สองพันห้า ที่มีลินซี่โลฮานเป็นตัวแสดงในเรื่องด้วยที่แข่งนัสคาและวินาศสันตโลมาข้างแล้วอ่ะอืม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว รถเต่ารุ่นเบอร์ ห้าสิบสาม นะครับ พร้อมกับ background สุดเท่นะครับผม คลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ